ภายหลังการประชุมเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวและน้ำท่วมในจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้กล่าวถึงศูนย์บริหารจัดการสาธารณภัยแบบเบ็ดเสร็จหรือ PDOSS ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 นโยบายเรือธงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ว่าจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถแจ้งสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติได้ใกล้ชิดกับประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าจริงๆเนี่ยในส่วนของจังหวัดเชียงรายเราเองเหมือนเช่นท่านนายกได้นำเรียนเนี่ย หากเรามีระบบแจ้งเตือนภัยในส่วนของจังหวัดเราเชียงรายเราเองเนี่ยผมคิดว่ามันจะใกล้ชิดแล้วก็เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั้นเพราะนั้นในตรงนี้นะครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายเองก็สนับสนุนในความคิดของท่านนายกนะครับที่ท่านได้กรุณานะครับจะทำเป็น ศูนย์ PDOSS นะศูนย์บริหารจัดการ เรื่องของภัยพิบัติซึ่งจะรวมข้อมูลต่างๆรวมถึงการศึกษาวิจัยทั้งนี้จะเป็นศูนย์ Data Center นะครับแล้วนำข้อมูลเหล่านี้ส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเยียวยาการแจ้งเตือนภัยต่างๆจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ทางด้านนางอาทิตย์ธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้กล่าวถึงศูนย์บริหารจัดการสาธารณภัยแบบเบ็ดเสร็จหรือ PDOSS ว่าจะมีการทำงานร่วมกับทางจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนทุกภาคส่วนเพื่อให้ได้แอปพลิเคชัน
ศูนย์บริหารจัดการภัยพิบัติหรือว่า PDOSS นี้จะมีการประมวลในภาพรวมนะคะนำข้อมูลจากแต่ละส่วนที่วันนี้เราได้ถึง3ส่วนแล้วเนี่ยนะคะ กลับมาปรากฏเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือที่ประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายสามารถเข้าถึงได้ทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวค่ะ